สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะคะ สวัสดีทั้ง เอฟ ซี เก่าแล้วก็ เอฟ ซี ใหม่นะคะ วันนี้ก็มาพบกับช่องสาวหวึ่งเช่นเคยนะคะ วันนี้แอดก็มีแนวทาง อ่าฮานอยสูตรเม็ดเดียวนะคะ งวดประจำวันที่ สิบสี่ เนาะ อ่าก่อนไปรับชมเรามาดูกันนะคะว่าของวันที่ สิบสาม เข้ากี่คู่นะคะ วันที่ สิบสาม เนาะนอยเฉพาะกิจนะคะ ออก หนึ่งแปดหก ล่าง ศูนย์ห้า นะคะ เด่นที่ แปด มานะคะ วิ่งรูดที่ แปด มา อ่าแปดหก เข้านะคะ พี่น้องจ๋าแปดหก มาบนเนาะ ส่วนล่าง ศูนย์ห้า แอดหลุดไปนะคะ พิเศษนะคะ สามห้าสาม ล่าง แปดเจ็ด เด่นที่ เจ็ด มาเนาะ เด่นที่ แปด มา แปดเจ็ด มาตัวที่แอดเน้นนะคะ พี่น้องจ๋าในนอยพิเศษเนาะ สำหรับนอยปกตินะคะ หนึ่งห้าห้า ล่าง เจ็ดหนึ่ง อ่ะ เด่นที่ เจ็ด มาอีกแล้วเนาะ แล้วก็ วี ไอ พี นะคะ สองเก้าหก ล่าง แปดเก้า แปดเก้า มานะคะ วันนี้มาวันนี้เกือบแตกสี่นอยเลยนะคะ เฉพาะนอยปกตินะคะ พี่น้องจ๋าก็ อ่าสำหรับ สี่ สี่ไม่มาเนาะ หลุดไปนะคะ ก็ยินดีกับพี่ๆที่ตามสูตรเม็ดเดียวด้วยเนาะ อ่าแนวทางมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าแต่ถ้าชอบก็ค่อยตามเนาะ อ่ายังไงก็ฝากเป็นกำลังแรงใจให้ต่อด้วยเนาะสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ แอดก็ตั้งใจทำให้ดีที่สุดนะคะ อ่ะตามกันต่อของวันที่ สิบสี่ เนาะผู้ใดโชคดีเนี่ยเนาะคอมเมนต์พูดคุยบอกแอดด้วยเด้อเพื่อเป็นกำลังใจให้กับแอดอ่าคำนวณออกมาต่อๆอีกเนาะ อ่ะมาดูกันนะคะ อ่ะก่อนไปรับชมนะคะ เราก็มาฟังคำเตือนกันก่อนนะคะคำเตือนทางช่องเป็นเพียงสื่อกลางการนำเสนอแนวทางในการเสี่ยงโชค ไม่สนับสนุนการพนันทุกชนิด เด็กต่ำกว่า สิบแปด ปีควรได้รับคำแนะนำจากผู้ปกครอง โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้ามีหลุดนะคะ พี่น้องจ๋าถ้าชื่นชอบก็ค่อยตามเนาะถ้าไม่ชอบก็ปล่อยผ่านนะคะ อ่ะมาดูตัวเด่นในวันนี้นะคะ ตัวเด่นในวันนี้นะคะแอดก็จะมีหนึ่ง มีห้า มีหนึ่งมีห้า แล้วก็มีเก้านะคะ แต่ว่าแอดจะวิ่งรูดที่ห้าเนาะแต่ถ้าใครไม่ชอบห้าเนาะสามารถนำหนึ่งกับเก้าไปพิจารณาดูนะคะ อ่ะห้าก็จะมีห้าศูนย์ ห้าหนึ่ง ห้าสอง ห้าสาม ห้าสี่ ห้าห้า ห้าหก ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้าเนาะ อ่ะ เดี๋ยวเรามาดูตัวที่แอดเน้นนะคะ ว่าจะเน้นไปในตัวไหนกันบ้างนะคะ หรือว่าพี่ๆท่านไหนสนใจอยากจะเข้ากลุ่มสามารถแอดไลน์มาได้นะคะ ตัวที่แอดเน้นนะคะ สำหรับตัวที่แอดเน้นนะคะ ก็จะมี ห้าหนึ่ง ห้าสาม ห้าห้า ห้าเจ็ด ห้าแปด แล้วก็ห้าเก้านะคะอ่ะถ้าชื่นชอบเหมือนกันเนาะก็จดไว้แคปไว้นะคะ พี่น้องจ๋านำไปเป็นแนวทางนำไปพิจารณาดูนะคะ แนวทางตัวเลขมีเข้าไม่หลุดนะคะ อ่ะก่อนออกไปนะคะแอดก็ขอกำลังใจเช่นเคยเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้ด้วยนะคะสำหรับแนวทางทุกๆแนวทางเลยนะคะ พี่น้องจ๋าก็ อ่าขอให้พี่ๆ เอฟ ซี ทุกๆท่านนะคะ มีโชคมีลาภกันทุกๆคนเลยนะคะ เงินทองไหลมาเทมาขอให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงกันทุกท่านนะคะ ไว้เจอกันคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ